ครับเกียวนะครับก็กดตรงนี้นะโอเคไหมอ่าเดินถ่าย มาไปเลย
เดี๋ยวไปเข้าห้องสมุดไปเข้า กดตรงนี้ก่อน วันนี้พี่คิวนะครับเขาไปเตะบอลแล้วเราก็จะพามา ห้องสมุดนะครับ ที่ห้องสมุดเราก็ เดี๋ยวไปเรียก ผู้ปกครองมาก่อนเดี๋ยวโดนเด็ก เรียกคนละพาตัว โอ้โห ปูปู ไปอ่านห้องสมุด
แล้วลงยัง
ไปคิว ไปอ่านห้องสมุด
ฮะ
ไปอ่านในไปอ่านห้องไปห้องสมุดคิวบอกว่าฝาก
ห้องสมุด
iPad ไว้หน่อยเดี๋ยวไปรอตรงนู้น
ห้องสมุดหกโมงปิดแล้ว
หกโมงปิดแล้วเหรอ
ก็เตรียมปิดแล้วนี่หกโมง เตรียมปิด
ถ้างั้นปู่
หนูอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้เหรอ
เออเดี๋ยวหนูเล่นแล้วก็มาเล่นมาอยู่ตรงเนี้ยปู่อยู่ตรงนี้
แล้วตันจะเขียนอะไรเนี่ย
แล้วหนูจะเล่น iPad ป่ะ
อันนี้ iPad พี่คิวพี่คิวบอกว่าให้ตั้นมาถ่ายคลิปลง YouTube
อ๋อก็ถ่าย ไปถ่ายคลิปเลย
แล้วตันจะทำอะไรอ่ะ
ก็ไปถ่ายคลิปเลย
พอดีว่าห้องสมุดมันปิดแล้วเราจะทำอย่างไรดี
เออไปถ่ายคลิป นะ
ปู เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
หนูนั่งตรงนี้